9 อาหารคู่ครัวดูแลไตของคุณ ฟังโปรบีเลยค่ะ ข้อแรกเลยก็คือไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวเนี่ยเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพทุกคนเลย แม้กระทั่งคุณเป็นผู้ป่วยไตวายระยะสุดท้าย ระยะที่แบบคุณหมอบอกว่าจะต้องฟอกไตล้างไตแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณทานไข่ขาวเนี่ยก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสุขภาพแข็งแรงได้ โดยที่ไตทำงานเบาๆ เนื้อปลาเพราะว่าปลาเนี่ยก็เป็นโปรตีนที่ดี เป็นโปรตีนที่ให้กรดอะมิโนครบนะคะ แล้วก็ของเสียต่ำ ไตทำงานเบาๆ ไตทำงานสบาย แถมเขายังมีโอเมก้า 3 มีไขมันดีให้เราด้วยนะคะ พวกเนื้อปลานะ ตัวที่ 3 นะคะ ก็คือเนื้ออกไก่ เนื้อล้วนๆนะคะ เอาเนื้อส่วนอกเนี่ย เพราะว่าเราหลีกเลี่ยงเรื่องไขมัน ถ้าคุณไปเอาพวกน่องหรือว่าพวกสะโพก พวกนี้เขาจะมีไขมันแทรกเยอะ ซึ่งไขมันเนี่ยเป็นศัตรูกับไตของเรานะ ไขมันในเลือดเนี่ยไม่ควรจะสูง เราต้องคอยควบคุมอาหารที่มีไขมันด้วยนะคะ เพราะว่าอาหารที่มีไขมันจากสัตว์เนี่ยเป็นไขมันที่ไม่ดีนะ เนื้อกุ้งก็เป็นโปรตีนอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ผู้ป่วยโรคไตระยะท้ายๆเนี่ยทานได้ทุกระยะเลย ของเสียต่ำ อาหารที่ 5 นะคะ ก็คือหอมใหญ่ หอมใหญ่นี่เขาเป็นมิตรกับไตนะ ให้วิตามิน ให้เกลือแร่นะคะ แต่ว่าคือเขาไม่ได้มีอะไรมากมาย เขามีน้อยนะ เพราะว่าเราก็ต้องระวังไง ผู้ป่วยโรคไตเนี่ยเขาจะต้องระวังแร่ธาตุโพแทสเซียม โซเดียม ฟอสฟอรัส ใช่ไหมคะ แต่เผอิญว่าหอมใหญ่เนี่ยสารอาหารต่างๆ พวกแร่ธาตุอะไรเนี่ยเขามีน้อย ผักกาดขาวนี่ก็เป็นผักสีอ่อนนะ คุณอาจจะเคยได้ยินมาแล้วล่ะ ว่าควรจะทานผักสีอ่อนนะ เพราะว่าโพแทสเซียมจะได้ต่ำ โพแทสเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่อยู่ในผักผลไม้ ถ้าเราทานผักผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง มันก็มีโอกาสที่โพแทสเซียมเนี่ยจะเหลือค้างในร่างกายเรา เพราะว่าไตของเราเนี่ยไม่สามารถจะปรับสมดุลได้ แล้วพอเขาเสื่อมไปถึงระยะ 4 ระยะ 5 นะ เราก็จะแนะนำกันง่ายๆก่อนเลยว่าให้ผักสีอ่อนไว้ ผักสีอ่อนเนี่ยจะมีโพแทสเซียมต่ำ อาหารที่ 7 ก็คือพริกหวาน เอาเมื่อกี้โปรบีบอกว่าจะต้องทานผักสีอ่อนๆไง ตัวนี้เป็นตัวยกเว้นตัวหนึ่งนะคะ พริกหวานเนี่ยเขาโพแทสเซียมต่ำ เป็นผักที่มีวิตามิน มีพวกสารต้านอนุมูลอิสระเยอะนะคะ ซึ่งดีแล้วก็ไม่ได้ทำร้ายไต อาหารที่ 8 ก็คือแตงโม อ่ะอีกแล้วไหนบอกว่าสีแดงๆสีเขียวเข้มๆอะไรจะโพแทสเซียมสูง อันนี้ก็เป็นยกเว้นเหมือนกันนะคะ แตงโมนี่ก็เป็นผลไม้ที่โพแทสเซียมต่ำนะ ผู้ป่วยโรคไตทานได้ แต่ว่าสมมุติถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะท้ายที่มีอาการบวม อันนี้คุณก็อาจจะต้องคำนวณการบริโภคน้ำรวมไปถึงน้ำในแตงโมด้วยนะ เพราะว่าแตงโมมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่เยอะมาก ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือสับปะรด สับปะรดก็เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่โพแทสเซียมต่ำให้กากใยดีมาก เขาก็มีน้ำเหมือนกันนะ อันนี้เนี่ยสำหรับผู้ป่วยโรคไตที่ต้องควบคุมปริมาณน้ำดื่มนะ ก็อาจจะต้องคำนวณน้ำในสับปะรดด้วย นอกจากคุมอาหารแล้วนะ บีก็มีสารอาหารรูปแบบเจลนะคะ อันนี้ผลิตที่อเมริกานะคะ ได้รับอย.เข้าเมืองไทยมา 16 ปีแล้ว อันนี้ก็มีผลลัพธ์ให้ดูว่าเป็นโรคไตระยะ 4 ต่อมลูกหมากโตนะคะ มีค่า eGFR คือการทำงานของไตเนี่ย 18.9 18.9 นี่ระยะ 4 แล้วนะ แต่พอทานสารอาหาร 2 ตัวนี้ อูมิ 2 ฮาร์ท 1 เป็นเวลา 2 เดือน โดยที่คุมอาหารตามคำแนะนำด้วย ก็ทำให้ค่า eGFR เนี่ยขึ้นมา 22 แล้ว ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย